สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์ยังค่อนข้างน่าเป็นห่วง ดังนั้นการเรียนการสอนของเราก็คงจะต้องดำเนินไปอย่างนี้ก่อนนะคะ แต่คุณครูจะไม่ให้ภาระมากนักกับนักเรียนและผู้ปกครองนะคะ ก็จะให้น้อยหน่อย แต่ไม่ให้ขาดช่วงเดี๋ยวนักเรียนจะขาดการเรียนไปนะคะ วันนี้ตรงกับวันอังคารนะคะ เมื่อวานวันจันทร์นักเรียนเรียนวิทยาศาสตร์กับครูกุ้ง ดังนั้นวันนี้ก็จะเป็นคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะ วันนี้คณิตศาสตร์ของคุณครูก็คงยังอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์แบบส่วนรวมและส่วนย่อยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูกันนะคะ ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมของจำนวนนับ หกถึงสิบ นะคะ ก็ไม่ได้แตกต่างจากที่นักเรียนเรียนผ่านไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดด้านนี้เลยนะคะ คุณครูจะอธิบายแบบง่ายๆ เพื่อสะดวกในการเข้าใจของผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ จับปลาแปดตัวจากอ่างใบใหญ่ อันนี้คืออ่างใบใหญ่นะคะ ในอ่างใบนี้มีปลาทั้งหมดแปดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จะเป็นสีเหลืองสองตัว สีส้มสอง สีม่วงสอง สีฟ้าหนึ่ง และสีชมพูหนึ่ง ให้นักเรียนใส่จัดใส่อ่างใบเล็กสองใบ จะได้อย่างละกี่ตัว ให้เขียนจำนวนปลาลงในช่องสี่เหลี่ยม ช่องสี่เหลี่ยมอยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้ อ่างนี้ไว้สำหรับวาดรูปปลานะคะ โดยที่เอาปลาจากไหนมา เอาปลาจากแปดตัวในอ่างใหญ่นี้ใส่ลงไปในอ่างเล็กนะคะ แล้วก็เขียนจำนวน ถ้านักเรียนจับใส่ไปหนึ่งตัว นักเรียนก็เขียนจำนวนนับหนึ่ง แล้วถ้าเกิดนักเรียนจับใส่มาหนึ่งตัว ปลาที่เหลือล่ะ ปลาที่เหลือกี่ตัว ก็ที่เหลือทั้งหมดก็จะอยู่ในอ่างใบนี้ อ่า สมมติเลยนะคะ สมมติว่านักเรียนจับปลาสีฟ้ามาใส่ในโหลนี้หนึ่งตัว ในอ่างใบนี้หนึ่งตัว นักเรียนก็เอาวาดรูปปลาหนึ่งตัว ถ้านักเรียนเอาออกมาหนึ่งตัวเหลือกี่ตัว เอานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นักเรียนก็วาดปลาลงไปเจ็ดตัว โอ้ไม่พอก็วาดตัวเล็กๆหน่อยนะคะ แล้วนักเรียนก็เขียนจำนวนนับเจ็ด ดังนั้นแบบส่วนย่อยจากทั้งหมดแปด ถ้าเป็นส่วนย่อยก็จะเป็นหนึ่งกับเจ็ด อ่าเริ่มต้นใหม่เอาปลาทั้งหมดปล่อยคืนใส่อ่างไปใหม่ แล้วนักเรียนก็มาแยกใหม่นะคะอ่าทีนี้ถ้านักเรียนบอกเอาสีเหลืองสองตัวใส่อ่างใบนี้ใบเล็ก นักเรียนก็วาดรูปปลาสีเหลืองสองตัวนะคะ แล้วก็เขียนจำนวนนับสองถ้านักเรียนเอาปลาออกมาสองตัว เหลือจำนวนนับสองอ่าจำนวนนับสองและเหลือปลาทั้งหมดกี่ตัวนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกดังนั้นอ่างใบนี้ก็จะมีปลาทั้งหมดหกตัวก็วาดรูปปลาลงไปหกตัววาดตัวเล็กๆนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เขียนเลขหกดังนั้นอ่างใบนี้แบบส่วนย่อยก็คือสองกับหกนะคะ เราจะไม่จับปลาแบบเดิม หมายถึงว่าอ่างแรกหนึ่งตัวอ่างแรกหนึ่งสองตัวแล้วเราจะไม่จับหนึ่งกับสองแล้วเปลี่ยนใหม่ ถ้านักเรียนบอกอาจับสามตัว นักเรียนก็จับมาใส่สามตัวพอใส่สามตัวปั๊บเอาออกซะสามตัวที่เหลือกี่ตัวล่ะ นักเรียนก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านักเรียนก็วาดรูปปลาห้าตัวแล้วก็เขียนจำนวนนับห้าดังนั้นแบบส่วนย่อยของนักเรียนก็คือสามกับห้านะคะ เข้าใจไหมคะ เอาละค่ะที่เหลือนักเรียนลองไปลองไปจับปลาใส่อ่างใบเล็กดู แล้วก็เขียนจำนวนนับให้ตรงนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนดูหน้าถัดไปนะคะ ให้นักเรียนสังเกตและเขียนตัวเลขแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวม คุณครูเคยพูดถึงลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ส่วนรวมแตกเป็นส่วนย่อย ดังนั้นวงกลม วงไหนที่เรียกว่าส่วนรวม วงไหนที่เรียกว่าส่วนย่อยนะคะ นักเรียนดูจากรูปภาพค่ะ ในรูปภาพนี้มีกระต่ายทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ตัว กระต่ายหกตัว แยกออกมาสามตัว ซึ่งอยู่ในกระโจมเนี่ยสามตัว ที่เหลือกี่ตัวนักเรียนก็ใส่ลงไป หรือถ้านักเรียนบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีรูปภาพแล้วเราจะนับจากจำนวนนับนี้จะนับอย่างไรอ่ะคุณครูแนะให้นะคะ ส่วนรวมนี้คือสัตว์ทั้งหมดในรูปภาพ ส่วนย่อยนะคะ แยกออกมาสามให้นักเรียนนับสามให้ถึงหกนับสามให้ถึงหกโดยใช้นิ้วของนักเรียนนะคะ อย่างเช่น นับสามถึงหกนักเรียนกำมือเลยนับสามถึงหกนะคะสามแล้วสี่ห้าหกกี่นิ้วคะ เอาใหม่ นับต่อจากสามไปถึงหก สามแล้วสี่ห้าหกกี่นิ้วคะสามนิ้ว นักเรียนก็ใส่จำนวนนับสามลงไปนะคะอ่ะลองมาดูภาพถัดไปเป็นภาพรูปโป่ง ส่วนรวมคือวงนี้สองวงนี้คือส่วนย่อย ส่วนรวมคือรูปโป่งทั้งหมด นักเรียนนับเลยค่ะรูปโป่งทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ดังนั้นส่วนรวมคือเจ็ด เจ็ดนี้นักเรียนถ้าแยกตามสีก็จะเป็นสีฟ้ากับสีแดง ถ้านักเรียนใส่สีฟ้าสองที่เหลือก็เป็นสีแดงนักเรียนก็นับสีแดงแล้วใส่ลงไป นะคะ ถ้าตรงนี้คือเจ็ดนักเรียนนับสีฟ้าใส่ไปสองถ้านักเรียนถ้าไม่มีรูปภาพนักเรียนหาส่วนย่อยอีกหนึ่งวงทำอย่างไร นะคะสองนับต่อจากสองไปถึงเจ็ดนะคะนับต่อจากสองไปถึงเจ็ด สองแล้วสาม สี่ ห้า หก เจ็ดเท่าไหร่คะห้านักเรียนก็ใส่จำนวนนับห้าลงไป อย่าลืมนะคะส่วนรวมส่วนย่อยส่วนรวมคือภาพทั้งหมดสมาชิกทั้งหมดในสี่เหลี่ยม และก็แยกเป็นส่วนย่อยดังนั้นข้อนี้คุณครูจะให้นักเรียนลองคิดและทำเองนะคะ ผ่านไปแล้วสองหน้าคือหน้าสามสิบแปด สามสิบเก้าคุณครูจะให้เพิ่มอีกหนึ่งหน้านะคะอีกหนึ่งหน้าเนี่ยนักเรียนลองมาดูกัน อ่าแล้วค่ะนักเรียนมาดูที่หน้าสี่สิบนะคะ ยังคงเป็นเรื่องเดิมคือความสัมพันธ์ของส่วนรวมและส่วนย่อยนะคะ วงกลมแตกออกไปเป็นส่วนย่อยส่วนรวมส่วนย่อยส่วนย่อยส่วนรวมส่วนย่อยส่วนย่อยเมื่อกี้นี้คุณครูอธิบายพลางๆแล้วนะคะจากรูปถ้าไม่มีรูปเราคิดอย่างไรนะคะอ้าวหก ส่วนรวมคือหกดังนั้นถ้านักเรียนแตกเป็นส่วนย่อยจำนวนนับจะเกินหกได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะก็แสดงว่าส่วนย่อยจำนวนนับสองจำนวนรวมกันแล้วต้องได้เท่ากับหกดังนั้นให้นักเรียนลองคิดที่ว่าเราต้องเลือกจำนวนนับที่ไม่ถึงหกมา อ่าหนูหนูลองคิดสิคะว่าเอาจำนวนนับเท่าไหร่ดี อ่าถ้านักเรียนบอกสองได้ไหมคะถ้าสองนักเรียนก็เขียนเลขสองใส่ลงไปเลยค่ะเพราะสองนี้น้อยกว่าหก พอนักเรียนได้สองปั๊บเอาละค่ะวิธีคิด นับต่อจาก สองไปถึงหกกำมือนับต่อจากสองไปถึงหก สองแล้วสาม สี่ ห้า หกกี่นิ้วคะ สี่นิ้วนักเรียนก็ใส่เลขสี่ลงไป นะคะ อ่าเหมือนกัน อย่างทางด้านนี้ทางด้านนี้จากส่วนย่อยให้รวมเป็นส่วน รวม ถ้าเป็นแบบนี้นักเรียนจะนับต่อสามไปถึงหกได้ไหมคะไม่ได้ค่ะเอาสองอันนี้สมาชิกสอง สองวงนี้มารวมกันเอาส่วนย่อยมารวมกันก็จะกลายเป็นส่วนรวมนะคะนับต่อจากหกไปอีกเท่าไหร่ลูกนับต่อจากหกไปอีกสามชูขึ้นมาเลยค่ะสามเอ๊ะเลขหกแล้วอะไรนะลูกจำนวนนับหกแล้วต่อไปก็คือเจ็ด แปด เก้าดังนั้นรวมแล้วเท่ากับเก้านะคะนักเรียนก็ใส่เลขเก้าลงไป ถ้านักเรียนไม่เข้าใจฝากผู้ปกครองว่าเราหยิบอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่ใกล้ตัวอาจจะเป็นดินสอ ก้อนหินเม็ดมะขามก็ได้เราแยกออกไปกองหนึ่งสามเม็ดอีกกองหนึ่งหกเม็ดแล้วเอามารวมกันนะคะเอามารวมกันก็ให้นักเรียนนับใหม่ พอนักเรียนนับได้แล้วเราก็เอามาใส่เลยนะคะ เช่นเดียวกันถ้านักเรียนไม่นับนิ้วให้ส่วนรวมมาแตกเป็นส่วนย่อยหยิบเม็ดมะขามหรือก้อนหินมาเลยทั้งหมดเอามาเจ็ด เสร็จแล้วให้นักเรียนแยกเป็นสองกองให้นักเรียนลองคิดเองก็ได้แยกเป็นสองกองนักเรียนก็จะได้จำนวนนับแล้วนำมาเขียนได้นะคะเช่นเดียวกัน เม็ดมะขามสิบเม็ดหรือก้อนหินสิบนะคะแล้วให้นักเรียนแตกออกไปสี่อีกหนึ่งกองเหลือเท่าไหร่นักเรียนก็จะได้คำตอบคุณครูแนะว่าถ้าใช้อุปกรณ์ก็ดีนะคะหาวัสดุอุปกรณ์ที่อยู่ง่ายๆใกล้ๆนะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นหรือถ้ามีดินสอ พอจำนวนสิบนะคะสีสีเทียนที่คุณครูแจกให้ก็ได้อย่างอันเนี้ย นักเรียนก็เอาสีเทียนมาสิบแท่งแล้วแยกให้ได้สองกองค่ะนักเรียนก็จะได้คำตอบนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้มีสองกองค่ะแล้วรวมเท่าไหร่กองหนึ่งมีสองอีกกองหนึ่งมาหกเอามากวาดรวมกันเลยค่ะพอรวมกันปั๊บแล้วให้นักเรียนนับใหม่ก็จะได้ส่วนรวมนะคะดังนั้นวันนี้ไม่ยากฝากคุณ ฝากผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่อธิบายแนะนิดหนึ่งถ้าให้นักเรียนเข้าใจง่ายก็หาอุปกรณ์วัสดุใกล้ตัวมานักเรียนจะได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะคะวันนี้สามหน้าค่ะสามสิบแปด สามสิบเก้าและสี่สิบเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะคะคุณครูเช็คคะแนนโดยการติ๊กเวลานักเรียนทำงานส่งทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ครูฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ